เฮ้ยกลอนมึงเฮ้ยก่อนเหรอ ทำไมลูก
เวทีคือที่สร้างสรรค์ปัจจุบันที่ผ่านสายตา ถ้าใจเคยได้สัญญาให้เรามา คู่กันเสียงเพลงเป็นสื่อสัมพันธ์เราคงไม่หวั่น ไม่ไหว
ถ้าเป็นเสาเข็มนางเอกชุดกูถือว่าไม่ล้มเลยนะ
สุดที่รักเป็นหนึ่งผู้นำเป็นทั้งนักร้องนักรำน่าจดจำซึ้งใจ ไม่มีพระเอกคนไหน ทำให้น้องไฟ ฝันหา
เสียงดีไหม
เป็นไงพ่อได้ไหม
แค่นี้เหรอลูก เอาอย่างนี้ดีกว่า
ออเดิร์ฟจ้ะพ่อ
มานี่ลูก
ครับพ่อ
ให้อีหนูร้องก่อน พ่อบอกตะกี้ว่าดินแดนลพบุรีคือเป็นดินแดนของนักร้องดังอย่างแม่แวว พ่อจะเอาเพลงของแม่แววมาทำให้ลูกแล้วก็ร้องชื่อเพลงว่าน้องไม่มีสิทธิ์นี่คือเป็นอัลบั้มของน้องนุชนะครับท่านผู้มีเกียรติชาวอยุธยาครับด้วยความเคารพลองฟังเสียงเด็กคนนี้ดูนะครับกับผลงานเพลง น้องไม่มีสิทธิ์